สำบายดีครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับติ่งตังนะครับผมได้มาพ้อกับพี่น้องนะครับเป็นเช้าของวันจันทร์นะครับเป็นมื้อเริ่มต้นนะครับของการทำงานของไผๆหลายๆคนนะครับผมติ่งตังก็เลยนำความสดใสนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับให้เพิ่มพลังนะครับในการทำงานในมื้อแรกนะครับผมเป็นเช้าของวันจันทร์นะครับผม ครับผมวันจันทร์นะครับก็ต้องคู่กับสีเหลืองนะครับผมมื้อนี้ติ่งตังก็เลยได้ดอกไม้สีเหลืองนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผมได้สดชื่นกันตาเช้าเลยนะครับผม ครับผมหลักกับต้นดอกไม้ที่พ่อแม่พี่น้องนะครับกำลังได้รับชมอยู่ในตอนนี้นะครับคือต้นดอกเหลืองปรีดียาธรนะครับผม สำหรับต้นเหลืองปรีดียาธรนี่นะครับ ตั้งตามนามของหม่อมราชวงศ์นะครับปรีดียาธรนะครับเทวกุล นักการเมืองและอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผม เพิ่นได้เป็นผู้นำเข้านะครับต้นตาเบบุยานะครับจากอเมริกาใต้นะครับขึ้นมาทะเบียนอ่ามาขึ้นทะเบียนในประเทศไทยนะครับ หรือมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตาเบเหลืองนะครับผม สำหรับต้นเหลืองปรีดียาธรนี่นะครับผมจะเริ่มบานสะพรั่งนะครับในช่วงเดือนมกราถึงเดือนมีนาคมนะครับผม เหมาะสำหรับปลูกในดินร่วนนะครับระบายน้ำได้ดีนะครับชอบน้ำปานกลางและก็แสงแดดจัดนะครับทนแล้งได้ดีครับสำหรับต้นเหลืองปรีดียาธรนะครับผม ครับสำหรับในช่วงนี้นะครับก็มีดอกไม้หลายๆดอกนะครับที่ผลิบานแข่งกันนะครับ สร้างสีสันให้กับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ คนไทยเฮานะครับได้ได้ได้เห็นได้ชื่นชมในความงามของดอกไม้นานาพันธุ์นะครับผม เป็นต้นว่าดอกทองอุไรก็ยังเหลืองบานเหลืองอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ ต้นดอกคูณนะครับดอกคูณก็เริ่มเริ่มออกดอกแล้วนะครับก็จะไป บานหลายนะครับเป็นเป็นบานสะพรั่งนะครับเต็มต้นกับช่วงเดือน เมษายนนะครับช่วง สงกรานต์พอดีนะครับช่วงนั้นจะมีต้นดอกคูณนะครับให้ความสวยงามนะครับเป็นสีเหลืองสวยนะครับ ครับผมแล้วก็มีดอกอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นสีม่วงเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นอิหยังกันแน่นะครับผม อ่า กับ แต่ว่าก็เอิ้นว่าต้นดอกตะแบกบ่ครับ ตะแบกแล้วก็อินทนิลนะครับ หรือว่าอิหยังนี่ล่ะ เอิ้นอีกหลายๆชื่อนะครับ หรือว่าจะเป็นคนละ แต่ละชื่อคนละพันธุ์อาจจะจะบ่คือกันหรือเปล่า ติงตังก็บ่แน่ใจนะครับผม ต้นตะแบกจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าอินทนิลเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าอ่าติงตังก็เคยเคยอ่าตอนเคยทำงานอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ช่วงนั้นต้นอ่าอินทนิลนะครับ เป็นออกดอกสีม่วงนะครับ เต็มข้างบึงพลาญชัยเลยนะครับผมอ่าเพิ่นก็อ่าปรับปรุงภูมิทัศน์ของอ่ารอบๆบึงใหม่เนาะ เพิ่นก็เลยอ่ามีการย้ายต้นไม้ออกนะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังยังบ่รู้ว่าเพิ่นเพิ่นย้ายกลับคืนมาแล้วเริ่มออกดอกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอ่าต้นอินทนิลก็จะเริ่มออกดอกสีม่วงในช่วงๆไล่ๆกันนี่แหละครับผมครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับติงตังอ่ามาเล่นโรงเรียนครับ เป็นโรงโรงเรียนประถมนะครับ โรงเรียนจุมจังอุปกรณ์เจริญเวชนะครับ เป็นโรงเรียนอ่าประจำหมู่บ้านนะครับ ที่ติงตังอาศัยอยู่นะครับอ่าก็เลยเข้ามาเห็นเห็นเห็นต้นดอกไม้ครับ เห็นเห็นต้นดอกอ่าเหลืองปรีดปรีดียากรนี่แหละครับผม ปรีดียาธรสนุกเนาะเว้ายากยากเนาะชื่อเพิ่น <laughs> ชื่อดอกไม้นะครับผมก็เป็นเอิ้นยากอยู่นะครับ เห็นเห็นสีสวยนะครับก็เลยก็เลยแวะเข้ามาถ่ายรูปให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ให้ให้ได้เห็นความสวยงามนะครับได้เห็นได้รับความสดชื่นนะครับ คือจั่งติงตังได้เห็นแล้วก็ได้รับนะครับผมเพราะว่าอ่าขี่รถไกลไปตอนเช้าไกลไปทำงานนะครับผมผ่านหน้าโรงเรียนจั่งซี้อ่าเหลียวเห็นแล้วก็เป็นแบบอืมนะครับรู้สึกว่ามีพลังรู้สึกว่าได้รับพลังได้รับความสดชื่นนะครับความสดใสนะครับในในแต่ละเช้าๆที่ผ่านไปนะครับผมครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับอากาศก็กำลังเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็คือมื้อนี้นะครับมื้อวันที่เจ็ดนะครับก็อ่ามีฝนฟ้าตกลงนะครับผมในช่วงกลางวันนะครับผมแล้วก็ช่วงบ่ายๆมาพันแดดออกเนาะคือฝนตกหยุดปุ๊บก็แดดออกปั๊บแล้วก็ร้อนทันทีทันใดเลยจั่งซี้นะครับผมก็เราก็อาจจะปรับตัวบ่ทันนะครับผมในเรื่องสุขภาพนะครับก็ติงตังก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้รักษาสุขภาพแหน่เด้อครับผมอ่าผมหลังจากเบิ่งคลิปแล้วนะครับผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแหน่เด้อครับผมติงตังก็จะเข้าไปอ่านทุกเช้านะครับช่วงประมาณเก้าโมงนะครับหลังจากที่เตรียมของขึ้นขายแล้วเนาะติงตังก็ทำงานนะครับผมเป็นเป็นพ่อค้าเนาะขายของครับขายลูกชิ้นนะครับขายลูกชิ้นที่อยู่ที่ปั๊มปตทนะครับผมอ่าหลังจากจัดของขึ้นหน้าร้านแล้วๆนะครับผมติงตังก็จะมาตอบคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็จะเข้าไป ทักทายพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับที่ มาเยี่ยมเยียนนะครับผมทุกๆเช้าเลยนะครับติงตังจะเป็นกิจวัตรของติงตังกะจะเฮ็ดแบบนั้นมาตลอดนะครับผม ครับที่ขาดบ่ได้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับดนตรีม่วนๆนะครับจากอ้ายวิไสพาเพลินนะครับผมและก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่เมืองไทยและก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่ ให้เกียรตินะครับรับชมนะครับคลิปต่อคลิปของติงตังนะครับที่ ทำออกมานะครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับติงตังแหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆต่อๆไปอีกนะครับผม ครับผมคลิปหน้านะครับติงตังจะพาไปใส่นะครับจะพาไปทำอะไรนะครับผมกดติดตามไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ